สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลังของคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้ลูกค้านำอุปกรณ์มาเองนะครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านบนก่อนด้านบนเป็นปั๊ม ปั๊มของคลิกร้อยหกสิบนะครับนี่นะมีปั๊มแล้วก็มือเบรกแล้วก็น็อตมือเบรกนะ ลูกค้าเอามาครบแล้วก็ เนี่ย ด้านในก็ต่อสวิตช์ เบรกให้เรียบร้อยนะครับนี่นะ เนี่ยสายไฟ เบรกนะต่อเรียบร้อยนะครับ นะการตัดหน้ากากก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ แล้วก็มาด้านล่างเลยนะ ด้านล่างเลยก็เป็นล้อซี่ลวดนะล้อซี่ลวดแบบนี้ นะล้อไม่มีฝืดนะล้อเบาๆเลยนะครับผม เจาะกลมแน่นอนนะอย่างน้อยก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในการเจาะจานวางแล้วก็หมุนประมาณนี้นะ นี่กลมๆไม่ฝืดนะ ล้อซี่ลวดนะครับ ล้อเบาๆเลื่อนๆของเขาเป็นล้อสิบเจ็ด นะยางน่าจะสองสองห้านะ ยางเบอร์สองสองห้านะครับ เดี๋ยวเรา กำให้ดูใหม่นะ ปั๊มจะไม่แข็งนะปั๊ม Honda นะมันจะ นุ่มๆนะกำประมาณนี้นี่อยู่ดีมากเลยลากล้อเลยแหละนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวย้ำให้ดูแน่นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกัน นะ เดี๋ยวมาหมุนดูใหม่นะ นี่นะเบาๆเลย เบาเพราะล้อด้วยนะล้อเขาเป็นล้อซีลวดเบามากนะ นี่ นี่ จานนี่จานแท้นะลูกค้าซื้อมาเองนะครับเป็นจานแท้ของ เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ หรือเวฟร้อยยี่สิบห้า เอส นะครับเป็นจานหน้านะครับผม เห็นนะ แล้วก็เป็น ช่วงตัวนี้เป็นงานเชื่อมงานสร้างอาร์มขึ้นนะแล้วก็ปั๊มลูกค้าก็เอามาเองนะเป็นปั๊ม เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ เราไม่ฝืดแน่นอนนะครับเราไม่ฝืดแน่นอนแล้วก็สายเนี่ย สายเนี่ยเป็นของโมลิน โมลินเลสซิ่งนะสายถักนะครับ เนี่ยให้ดูไฟ ให้ดูไฟเลี้ยวนะโอ้เท่มากเลย นี่นะ เพิ่มเติมนะไฟเลี้ยวเขาของไฟเลี้ยวพี่เขาเท่มากเลย เล็กๆสั้นๆนะเอาไปเป็นแบบได้นะครับใครจะเอาไปเป็นแบบก็ลองดูนะ นี่นะ สั้นเล็ก สว่างไหมนะเราเปิดให้ดู อ่ะข้างนี้ นี่ โอ้สว่างมากอยู่ เห็นไหม เล็กมากนะ ไม่รู้เขาสั่งที่ไหนนะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นี่นะนี่ก็ประมาณนี้ขัดเรียบร้อยแล้วก็ลองคันนี้ต้องลองบูทลอง ท่อไว้นะกันท่อไปเบียด ปั๊มนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับตรงดีแน่นอน นี่นะ